เร็ว
รออยู่
เร็วเร็วเร็วไอ้น้อง
<laughs>
วันนี้น้องศิลวิทย์ครับสวัสดีคนครับสวัสดีอะไรอะ ทีเจเจ็ดเหรอ อะไรอะคิดเหรออะ อะไร เรียบ โอ้ <laughs> ไอ้อะไรอะน้องเอาเปล่า อะไรเนี่ยมึงเอาอะไรไหมไม่กูอะไรเนี่ยไอ้น้องเอาดีๆไอ้คน ไอ้สวัสดีอนุชีตมาใหม่พิมพ์โนติฟายกันด้วยนะใช่วันนี้เชิมไอชิบ
ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมาย ที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาเล่นกับพี่แมวน้ำนะก็คิดถึงจังเลยที่รักผม <laughs> โอเคครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะมาไปไปแบบเออไปหยอกนิดหน่อยนะดูที่ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคนดูโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอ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 ถึงรอบเราแล้วตอนนี้ยังไม่จบนะ เออยิงยิง
ตะไนไม้พี่
เออเดี๋ยวพี่ไปแลกแล้วเองอยู่ข้างหลังเขานะ
ได้ครับพี่
ไหนวะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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  ไปดูเล่าไปดูเล่า
เร็วเร็วเร็วไปอยู่ไปอยู่หลังเขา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  ไอ้น้องไอ้น้องเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เดี๋ยวพี่
เร็ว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  เร็ว
รออยู่
เร็วเร็วเร็วไอ้น้อง
<laughs> โอ้โห เฮียจัดเลยมาวันแรกก็เอาเลย มาวันแรกก็เอาเลย
ไปไหนแล้ววะเอาตายแล้วคนดูเขาตายแล้ว ไอ้น้องลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เอ้ยดูตีกันด้วยครับเลยเอ้ยเอ้ยมามา
ไอ้เหี้ยอยากเกลียเลยก็ดู ไอ้น้องรอดิเดี๋ยวพี่มันเดินมันเดินค่อยยิง แม่งคนดูไอ้เหี้ยอยากเกลียเลยว่ะ
มาแล้วพี่สองตัวเลย
วิธีนี้วิธีนี้ยังเกลียนได้เสมอนะแลกปืนเนี่ย
เอ้ยดูดูตีกันนะ
อุ้ยไปดีกว่า
เดี๋ยวผมดูก่อนดูก่อนแรงแล้วผมวิ่งก็วิ่ง พี่พี่เขาขับ
ดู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 พี่ได้ไหมดูดูพี่ได้ไหม
ได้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 ด้วยเขาขับพี่เขาขับ พี่อะ
มีแต่คนให้แลกปืนเนาะโอ้ยโอ้ยน้องโอ้ย ให้ดีต้องปายายพี่ด้วยน้องโอ้ย อะไรอะไรอะไรจิวันนี้ต้องศิลปินครับสวัสดีคนครับสวัสดีอะไรอ่ะ สี่เจ็ดเจ็ดเหรอ อะไรอ่ะคิดเหรออ่ะ เอียงวะ เอาโอ้ ไออะไรอ่ะน้องเอาเปล่า อะไรเนี่ยกูเอาอะไรไหมไม่กูอะไรเนี่ยไอ้น้องเอาดีๆไอ้คน ไอ้เหี้ยสวัสดีอนุชิตมาใหม่ผิวโนติฟายกันด้วยนะใช่วันนี้ชมไอชิบหาย โอ้โอ้ยโอ้โหกูปวดหัวว่ะ อะไรวะไอ้เหี้ยอ้วนตัวไหนนะเมื่อกี้ เอาปืนพี่ไปอ่ะไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ย ไอ้โคเอ้ยกูหาว่ะ โคตรเหี้ย เย็นจัดเออแม่ง
เอาเอาไงดีวะ
เขายอมเลยเหรอ
เออเดี๋ยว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 พอ
ไปบังอะไปบังวะไปบังปะ
เออพอพอพอเขาเข้ามุมนะบังเลยบัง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  บัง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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาเข้ามุมก่อนเอ้ยเข้าไอ้ ไอ้น้องไอ้น้องเข้ามุมแล้วเข้ามุมเข้ามุมแล้วเร็วๆคนละด้าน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 
ได้ได้พี่ได้ โอ้ยยังมีกระดังวะ
เอาดิเอาดิมัน
อุ้ยไม่ทันว่ะ
เออรอรอเขาเข้ามุมนี้เออเข้ามุมแล้วเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เริ่มเริ่มก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อน โอ้โหเม็ดเดียวครับเพื่อนๆฟุกหรือเปล่าเนี่ย เม็ดเดียวเหรอน้องสวัสดีครับน้องเลยเนี่ย
พี่มันมันมันบอกไอ้ไอ้เหี้ยคนเดียวมันปืนพี่ไป
ไหนไหนไหนเขาอยู่ไหนเนี่ยไปเก่งเขาเนี่ย
ดีดีเขาเขาอยู่เขาอยู่เองเขาอยู่เอง ผมแลกปืนก่อน อุ้ยต้องผมต้องผมต้องผมนี่เขาอยู่ต้องผมเขาอยู่ต้องผม
แบะ
พี่เขาอยู่นะ
จริงๆผมจะเอาปืนพังมานะแต่ปืนพังเนี่ย สมัยนี้เนี่ย ปืนพังสมัยนี้เนี่ยถ้ากดเข้าเกมเนี่ยมันจะเริ่มเกมไม่ได้นะครับมันจะให้เราเราซ่อมปืนก่อนนะไอ้น้อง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 ไปอยู่หลังเขาไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มาแล้วพี่พี่มาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่หลังเขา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  ไอ้น้องเร็ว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 
ก็ไม่แรกอ่ะ เขาเห็นเหรอ
เร็ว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 
ไปแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเฮ้ยพี่พี่พี่เขามีทีโมพี่พี่มีทีไหมพี่พี่เขาเขาจะว่าเขาจะว่าเขาจะว่าไป รอ ดีดีผมตามเขาอยู่ผมอยู่ผมตามเขาอยู่
ไอ้เหี้ย แม่งอยาก
ไม่ได้ผมดูติงแล้วหรอกเขาไปไปยังไงวะเขาไม่ยังไงวะ
อันนี้ผมไม่มีสับไฟเลยนะ
เขาบอกเกินไปอะ เขาบอกขอแลกปืนหน่อยได้ไหมอะ
บลา โอ้คนดูครับรู้สึกสะใจแบบไม่ได้เกรียนคนนานแล้วว่ะ
ถึงไงคิดถึงไง
สองสิบเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะสองสิบเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรเพื่อนเพื่อนยาวอะไร อะไรเพื่อนอะไรอ่ะเอาไป ไอ้สักอีนี่โอ้ไอ้โอ้โอ้โอ้ไอ้สองตัวนี้อีเวนเออไอ้โอ้โห ไอ้ชิบหายทำงานกันเป็นทีมโอ้โหไอ้เวน ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่โอ้โห น้อง เกินไปอ่ะน้องพี่ขอแลกปืนหน่อยได้ไหม พี่ขอแลกปืนหน่อยได้ไหมอ่ะน้อง น้องกับน้อง น้อง ไม่มีใครให้กูแลกปืนด้วยอ่ะกูเล่นก็ได้อ่ะกูเล่นก็ได้โดนอีกแล้วเออ เวลาสิบเก้าคูณสิบเก้าคืออะไรอ่ะ น้องไม่มีเบเอ้ยฉันว้า น้องเหลาไหมเออมาเออน้องเหลาเออมาเดี๋ยวเออโอ้น้องเรียบโอ้อีเด็ก
โอ้ยเลงเลงเลง
เอาดิเอาดิไม่ได้ไอหมานะตัวเดียวเนี่ย ไม่ได้ไอหมา
ตาย
ไม่ได้ไอหมาไม่ได้ไอหมา ป้องป้องกำแพงพุนมาแล้วยังไงอย่างนี้ โอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้โห พี่ พี่เอาไงต่อไหม
ที่มุมที่มุมไปปิดมุมไปปิดมุม
ได้ได้ได้บล็อกบล็อกบล็อกมุมมาแล้ว
เร็ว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 มันมุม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 
โอ้ย
มุมนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้เนี่ย เร็วเร็วเร็วคนละด้าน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 
มันไปไปพี่
เอามันรู้
พี่มันจะ
มันรู้เนี่ยมันรู้
เฮ้ยเขาเขาจะตั้งสีไฟเขาจะตั้งสีไฟเขาจะตั้งสีไฟ
อย่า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 มันรู้
พี่พี่
เร็ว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 
เขาจะตั้งสีไฟเขาจะตั้งสีไฟเขาจะตั้งสีไฟ
เอายิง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 ไอ้ยิงจะไปแล้ว เกมเลย
เดี๋ยวเราเขาวิ่งเข้ามุมมาบล็อกเลยอะไม่ให้ออก
บล็อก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 
อุ้ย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 
โอ้ยเคสามัคคีชุมนุมอ่ะ
ตัวบังพี่ล่วงมาแล้วสไนไว้เอาอะไรไปสู้เขา พี่แอ พี่พี่ใครตั้งมาใครตั้งมาใครตั้งมา
ไม่มันยิงไม่ยิงทิ้งแล้ว
เขาฟันพี่อะ
ก็โอ้โหเพื่อนๆเขาเขาด่าผมไอ้ควายเนี่ย เขาโอ้จะด่าสุดที่รักคนนี้ได้ไงคนดูที่รักด่าผมอะ เสียใจก็ด่าผมไอ้ควายเนี่ย
ก็ด่าพี่อ่ะ
โอ้จบแล้วครับ จบแล้วครับ
พี่พี่ระวังโดนเตะพี่เอาก่อนไหม
สวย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  เอ้าอะไรวะ เอ้า ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ ไอ้ควาย อะไรวะกูเพิ่งวาง กูเพิ่งวางโอ้โคตรเลย โอ้ โหแม่งเด็กส้นตีนมาก ทำไมทำไมคุณคุณกวนส้นตีนอย่างนี้ครับน้องครับหืม กวนตีนเกินไหมอ่ะกูเพิ่งวางไปเมื่อกี้ยิงทิ้งของกูหาหอกอะไรเนี่ย ตึงเกมโหไม่ตึงเกมแล้วหัวตึงแทนตอนเนี้ย my number one มาให้เสื้อยา I miss you.
Why you always in a mood? Fucking around acting bright new. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.